ฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่อง THE-R เหมือนเดิมนะครับ อ่าเราก็มาอยู่ในเกม Farming Simulator สิบเก้า หรือ เอฟ เอส สิบเก้า เหมือนเดิม อี พี นี้ก็ห้าสิบ อี พี ที่ห้าสิบแล้วทุกคนนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมอ่าเอากดกดไลค์ทีเดียวนะไม่เอาสองทีนะทุกคนโอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่ดำขายดัสเหมือนเดิมครับอ่าอยู่กับ วันนี้มาอยู่กับคูโบต้า เอ็ม เจ็ด ครับผมนี่คันใหญ่ๆเลยคันนี้เพิ่งออกจากศูนย์เลยเนี่ยแกะกล่องครับผมนี่ ยังไม่ได้โม้นะผมคันนี้แบบเดิมๆเลยเสียงโบแบบหวานๆแบบจากโรงงานนะครับโอเค ขณะนี้ก็พี่อัดก็จะสี่ทุ่มแล้วทุกคนโอเค คลิปนี้ก็เหมือนเดิมไม่ตัดอะไรมากครับผมอัดแล้วก็น่าจะลงเลยนะ ให้น้องๆทุกคนได้ดูกันนะครับผมโอเควันนี้เราจะมีงาน อ่าลาก ปุ๋ยไปส่งให้ลูกค้าครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปรับ พ่วงตรง บริษัทนะทุกคนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเลยด้วยครับผม let's go โอ้โหเดี๋ยวชมรถนิดนึงนะครับผม นี่เดิมๆจากโรงงานครับผมนี่ เพิ่งออกมาก็ใส่งานเลยนะวันนี้ โอ้โหเสียงนิ่มๆครับผมนี่ภายใน โอ้โหปุ่มเยอะปุ่มจะเยอะไปไหนวะเนี่ยดูนี่ นี่ตรงนี้ก็เป็นเบาะให้คนนั่งอ่าให้คนได้นั่งเลยนะคนนะ โอเค อ่าหมุนพวงมาลัยนี่พวงมาลัยเป็นตาคูโบต้านี่ โอ้โหนี่จอเป็นจอสติ๊กนะทุกคนนะเกียร์ โอ้ค่อนข้างใหญ่นะ ผมต้องบอกก่อนว่าแมปนี้นี่แบบ คนขับรถนี่ยังเถื่อนนะ <laughs> โดนชนกระเด็นนะเออ นี่ข้างหน้าก็เป็นตรงนี้นะคนนะเดี๋ยวผมจะถอย เกาะเลยอ่ะพ่วง หนูใหญ่พอๆกับนิวฮอลแลนด์อ่ะ ทีแปดคันเมื่อคืนนะนนท์ทีเจ็ดทีเจ็ดเมื่อคืนอันนี้ เอ็ม เจ็ดคันนั้นทีเจ็ด โอ้โหนี่ครับผม โอ้โหดูแบบ <laughs> พ่วงใหญ่ก็ลูกอีกอะไอ้พ่วงใหญ่ก็รถอีกอะดูดิโอ้โหนี่เช็คความเรียบร้อยครับผม เราจะเป็นดัมในในไร่ของลูกค้านะครับผมมางานวันนี้ เช็คความเรียบร้อยแล้วก็ขอดูแผนที่ก่อน โอเคครับผม อ่าจะตรงจุดไหนดี อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเลยครับผม โอ้โหเสียงนิ่มๆเหมือนผ่านเลยคันนี้ บีบแต่เลือกก็แชร์กันครับผม เอ๋เดี๋ยวคันนี้มีโมครับผมอ่า โอ้โหนิ่มๆ เฮ้ยมาผิด เนี่ยดูดิโอ้โหแม่งขับรถแบบ อืมข้างล่างก็เป็นคลองน้ำนะ แบบนี้ก็น่าจะเล่นยาวๆกัน โอ้ดูวัดวงวัดแบตนี่สปงสปีดนี่บอกหมดนะทุกคนเนี่ยตรงนี้ ทางค่อนข้างจะวิ่งง่ายตรงนี้ เดี๋ยวผมขอเปิดแผนที่ขึ้นมาก่อน เฮ้ยเราหลงทางหรือเปล่าวะ ให้เราเลี้ยวตรงไหนอ่ะตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่ตรงนี้มันบ้านคนนั่นแหละ ต้องเลี้ยวเข้าไปตรงนี้เหรอวะ เออเดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ผมหลงทางว่ะ เข้าตรงนี้ได้เปล่าวะ ค่อนข้างมั่วทุกคน อ่า นี่วิวข้ามสะพานครับผม โอ้โห วิ่งบนคอนกรีตไม่ได้แบบ เอาละขึ้นเนินแล้วครับผม โอ้ บรรยากาศนะ โอ้ เสียงนิ่มๆเลยคันนี้ ไงเรานี้เราไม่ลุยเราแบบมาแบบชิวๆทุกคนเออ นิ่มๆครับผมคันนี้โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวมันค่อนข้างหนักนะ ขึ้นเนิน โอ้โหขึ้นเนินก็ชิวๆอยู่ครับผม อ่ามันจะเป็นบ้านคนมาเลยตรงนี้ โอเคเราจะขึ้นไปทางนี้ทุกคน โอ้ยอย่าประกาศเขาเละหมด <laughs> นี่เราจะลากไว้เรื่อยนะ โอ้ โห เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงมาทำไมวะเนี่ย อ้าวโหยังเหนียวอยู่ มันต้องส่งข้างหน้าไม่ใช่เหรอวะเดี๋ยวนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผิดทางมาทุกคน เดี๋ยวนะผมมาผิดทางว่ะ ขอใช้วิชามาก่อน ไม่ไหวหนักเกิน มันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างวะไรถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า โอ้ โอ้โหมียกล้อกันน่ะ เอ้ย เดี๋ยวนะทุกคนผมว่ามันอยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไป เนี่ยอ๋อโอเคโอเคมันอยู่ข้างบนทุกคน เราไปถูกแล้วนะเมื่อกี้ เราไปถูกแล้วเมื่อกี้นี้ โอ้โห โอ้โหโหดเกินโหดโพดเกินไปหัวหน้า โอ้ตรงนี้เป็นบ่อดินนะเนี่ย โอ้สะพานไม้ไม่หักหรอวะ โอ้ดินค่อนข้างแข็งตรงนี้ เป็นตรงเป็นสวนผักกาดตรงนั้นเลยที่เรา เฮ้ย โอ้โหหนักกันเนี่ย โหดูล้อตะกุยดินทุกคน นี่ครับตะกุยดินแบบ สวยเลย เนี่ยมันเป็นสวนผักกาดตรงนี้เองเออ อาขวเอ้ย แน่นไหม เออ โอ้โหโดดโดดโดด เฮ้ย อย่าว่ามาติดตรงนี้เถอะ เอ้ยอย่างวะ เดี๋ยวใครมาผมขอขยับรถก่อน รถผมขึ้นไม่ได้เห็นไหมเนี่ย โอ้รถเกี่ยวข้าวแบบโบราณเลยว่ะเนี่ยคันเนี้ย โอ้ยโยก โอ้โห เดี๋ยวเข้าผิดเหลี่ยม โอ้โหขออนุญาตเหยียบนาข้าวนะครับผม นี่เราจะมาส่งตรงนี้นะผักกาดนี่เขาจะปลูกเนี่ยนะ นี่เราจะดั้มตรงนี้แล้วกันทุกคน เอ้ยอะไรวะเนี่ย บอกว่าอะไรวะเดี๋ยวนะ โอเค ก็ไม่ได้ทุกคน โอเคเดี๋ยวผมทิ้งจอดทิ้งไว้ตรงนี้เลยเออ นี่นะครับผมกับ เจ้าอ่า เอ็ม เจ็ด คันนี้อ่าคูโบต้าเดี๋ยวเราทิ้งนี้เราค่อยดัมให้ลูกค้ามาเกลี่ยๆใส่พื้นที่เขาเอาทุกคนโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับผมอ่ะตอนนี้ก็ดึกแล้ว ไงก็เจอกันคลิปหน้ากันนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝันดีกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ